สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีทุกๆคนนะคะที่เข้ามาในช่อง LingMyself นะคะทุกคนก็คือวันนี้นะคะเรานะคะจะมาทำแกงคั่วไก่นั่นเอง ก็คือแกงคั่วไก่นะคะ มันก็จะมีแบบพริกแกงเครื่องแกงอะไรเยอะเออแล้วด้วยความที่เราแบบเป็นเด็กหออ่าเราก็มีวิธีที่ง่ายกว่านั้นค่ะทุกคนก็คือวันนี้นะคะนี่เลยค่ะทุกคนเรามีพริกแกงนะคะทุกคนพริกแกงตัวนี้นะคะขึ้นชื่อในเรื่องการแบบแกงคั่วไก่อะไรแบบนี้นะคะทุกคนก็คือแบบ เจ้าของร้านการันตีเลยว่าเลิศจริงเออ สามารถนะคะไปซื้อพริกแกงนี้ทางเพจ Facebook ชื่อเพจ กำกินเมืองนะคะ แล้วก็ส่วน Facebook ก็คือติดต่อได้เลยนะคะนี่ค่ะเยนาน้อยนะคะ แล้วก็ไลน์ก็นี่เลยเดี๋ยวเราจะขึ้นไว้ให้ด้านล่างนี้นะคะ สามารถสั่งซื้อติดต่อได้เลยก็คือพ่อค้าส่งของไวมากบอกเลยไม่ได้สปอยก็คือแบบเออจริงแล้วดูแพ็กเกจเป็นแบบนี้มาแล้วก็ซิปล็อกให้พร้อมก็คือเลิศค่ะเดี๋ยวเราจะมาลองทำเป็นแกงคั่วไก่นะคะโดยใช้พริกแกงของสูตรเยนาน้อยนี้เดี๋ยวเราไปทำแกงคั่วไก่พร้อมกันเลยค่ะ ให้ดูความสีพริกแกงก่อนนะคะทุกคนก็คือแบบอืมไม่อร่อยให้มันรู้ไปนะคะทุกคน ก็คือแน่นมากทุกคน จะเอาไก่ลงไปแล้วนะคะทุกคน เริ่มหอมแล้วเราก็ใส่น้ำลงไปนะคะทุกคน ใส่น้ำให้ท่วมไก่เลยนะคะ แล้วเราก็มาดูเป็นพักๆนะคะ น้ำแห้งแล้วนะคะทุกคน เราก็จะปิดไฟแล้วนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนก็คือเราทำเสร็จแล้วนะคะ แล้วเราก็จะมาชิมกันนะคะว่าพริกแกงของสูตรเยนาน้อยนี้ จะเป็นยังไงนะคะ เรามีข้าวเหนียวนะคะทุกคน อืม นี่มีน้ำมันคลุกคลิกด้วยนะ อืม อร่อย รสชาติถือว่าแบบไม่เผ็ดมาก แล้วก็คือรสชาติอยู่แบบกลางๆ คือคนที่ซื้อไปอ่ะ สามารถไปปรุงเพิ่มได้ แต่ถามว่าถ้าไม่ปรุงได้ไหม ไม่ปรุงคือกำลังดีทุกคน ถ้าปรุงไปมากกว่านี้ เราอาจจะปรุงเค็มก็ได้ เออ นั่นแหละ คือเขาทำมาให้แบบรสชาติแบบโอเคอยู่แล้วทุกคน อร่อยค่ะทุกคน ต้องไปตำนะคะ นี่จ้า สูตรเยนาน้อยนะคะทุกคน เพจ Facebook กำกินเมืองค่ะทุกคน ไปตามค่ะ ไปตามค่ะ ก็คืออร่อยนะทุกคน คือไม่ได้ปรุงอะไรเลย ก็แค่เอาพริกแกงไปผัดแล้วก็เอาไก่ใส่ แค่นั้นเลยจริงๆ ไม่มีนอกรอบอะไรเลยนะ อืม อืม นัวขนาดเลยค่ะทุกคน อร่อยจริงๆ ไม่ได้โม้นะคะ อืม เข้มข้นมาก อืม อร่อยมากทุกคน อืม อืม ก็คือคลิปวันนี้นะคะทุกคน ตอนแรกเราจะเล่านิทานแล้ว แต่ว่าแบบเราลืมทุกคน อืม เอาจริงๆ ลืมเนื้อเรื่อง
Okay. Yeah.
ถ้าจะเล่ามันก็ปุ๊บตึงปุ๊บจางอยากคลิปนี้ขอกินกันเนาะ หิวขนาด วันนี้เรียนเสร็จก็ประมาณสี่โมงกว่าละ หลังจากนั้นก็คือทำงาน ก็คือแบบปาเข้าไปห้าโมงกว่าแล้ว หกโมงมีนัดไปตรวจ เอ ที เค อีกไปจ้ะไปตรวจ เอ ที เค อีก สรุปว่าได้ทำกับข้าวตอนสองทุ่มได้กินก็คือเกือบสามทุ่มแล้วเนี่ยตอนเนี้ยจะบอกว่าคือเขาทำรสชาติแบบมาตรฐานมาแล้วสูตรเฉพาะของทางร้านพี่เขาเลยทุกคน ต้องไปลอง ตอนเอาพริกแกงนะลงนะคือแบบหืมหอมมากคือแบบ อยู่ห้องนี้อืมได้กลิ่นทั้งหอน่ะทุกคนเออเชื่อเลย อืมอร่อยอ่ะนี่ ต้องกล่องนี้เลยนะคะ กล่องเดียวจบ ครบเครื่องในกล่องเดียวนะคะ ทุกคนไปตำค่ะพูดขนาดนี้แล้วใครไม่ไปตำนี่คือพลาดมาก พลาดมากมากนะคะ ทุกคนพลาดมาก อืมบอกเลย ต้องไปตำเท่านั้นนะคะ ทุกคน ตำแบบตำแหลกๆเลยนะทุกคน คลิปนี้นะคะ ใครต้องการพริกแกงนะคะ ก็ไปหาซื้อได้นะคะ อืม ทางเพจ Facebook เราบอกไปแล้วนะคะทุกคน ก่อนจะจบคลิปนี้นะคะทุกคน ก็ ขอ ขอบคุณนะคะทุกคนที่คอยให้กำลังใจเรามาตลอดนะคะ แล้วก็ ก็ฝากทุกคนนะคะที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้เราด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อๆไปนะคะทุกคน แล้วก็นะคะทุกคน ฝากทางเพจ Facebook ของเราด้วยนะคะ ก็คือ พี่ท่าวิถียามว่างนะคะ กดดูตรงที่เพิ่มเติมใต้คลิปได้เลยนะคะทุกคน ฝากเพจของเราแล้วก็ TikTok ของเรานะคะ ติดตามเราได้หลายช่องทางนะคะ สามารถกดดูที่เพิ่มเติมตรงที่ใต้คลิปได้เลยนะคะทุกคน เราจะคอยอัปเดตชีวิต เอ่อ อยู่เสมอๆจะพยายามอัปเดตนะทุกคน <laughs> เพราะช่วงนี้ก็คือเรียนก็คือแบบก็เยอะอะ งาน อะไรอีก อืม สำหรับวันนี้นะคะ อร่อยมาก สำหรับวันนี้นะคะทุกคน ขอบคุณและสวัสดีค่ะ